งานหนังสือกว่างโจว 2025 เปิดโลกแห่งวัฒนธรรมให้นักอ่าน งานหนังสือจีนตอนใต้ 2025 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 15-19 สิงหาคม ที่นครกว่างโจว เมืองหลวงของมณฑลกวางตุ้งทางตอนใต้ของประเทศจีน ซึ่งได้มอบประสบการณ์ทางวัฒนธรรมและวรรณกรรมระดับโลกอย่างหลากหลายแก่นักอ่าน ปีนี้มีการจัดแสดงวรรณกรรมทรงคุณค่าจากทั่วโลกผ่านศาลาและพื้นที่เฉพาะสำหรับนักอ่าน โดยมีเวียดนามเป็นประเทศรับเชิญ งานหนังสือยังได้ขยายการจัดแสดงไปสู่ภูมิภาคต่างๆ ทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เอเชียกลาง โลกอาหรับและยุโรป อีกทั้งยังมีนิทรรศการพิเศษที่มุ่งเน้นแบรนด์สิ่งพิมพ์นานาชาติและศิลปะร่วมสมัย ในบรรดาตัวแทนสัญลักษณ์นานาชาติอันเป็นที่รักมากมาย มิฟฟี่ คือหนึ่งในนั้นอย่างไม่ต้องสงสัย กระต่ายน้อยแสนน่ารักตัวนี้เป็นตัวละครหลักในชุดหนังสือภาพชื่อดัง ผลงานของดิ๊ก บรูนา ปี 1927 ถึงปี 2017 เป็นศิลปินชาวดัตช์ เนื่องในโอกาสครบรอบ 70 ปี มิฟฟี่ยังคงครองใจผู้อ่านในกว่า 50 ภาษา